สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ พบกับครูแต๊กนะคะ นางสาวกนิกาคล้ายหอมนะคะ วันนี้ครูแต๊กก็จะมาสอนเด็กๆในหน่วยการเรียนรู้เรื่องบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนั่นเองนะคะ วันนี้ครูแต๊กจะพาเด็กๆเนี่ยในหน่วยนี้ครูแต๊กจะพาเด็กๆเนี่ยไปรู้จักกับบุคลากรในโรงเรียนกงลี้จงซันในระดับอนุบาลของเรานั่นเอง ก็จะมีครูพิเศษมีผอ.แล้วก็มี อีกต่างๆมากมาย ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ตั้งใจฟังด้วยนะคะ ท้ายบทเนี่ยเรามีคำถามด้วยนะ ใครตอบถูกรับรางวัลไปเลย พร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ นายขวัญลีพิพัฒนวิทย์ ประธานโรงเรียนกงลี้จงซันของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ นายพีรวัฒน์พินโยวัฒยากร ผู้รับใบอนุญาตผู้จัดการโรงเรียนกงลี้จงซันของเราค่ะ นางชนกวรรณธรรมเที่ยง ผู้อำนวยการโรงเรียนกงลี้จงซัน หรือเด็กๆจะเรียกว่าผอ.เกก็ได้นะคะ เรามาดูคุณครูในระดับอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามบ้างค่ะ อ่า อหนึ่งทับหนึ่งครูนัทและครูนีค่ะ อ๋อ ดุกดิกดุกดิกน่ารักจังเลย ต่อไปอนุบาลหนึ่งทับสองครูแหม่มและครูจูค่ะ โอ้มีการแต่งตัวแฟนตาซีด้วย อ๋อสุดยอดเลยค่ะ อนุบาลหนึ่งทับสามครูแต๊กและครูปูค่ะ อ่ามีการแต่งตัวในกิจกรรมเป็นปีใหม่ด้วยนะคะ อนุบาลสองทับหนึ่งครูทรายและครูส้มค่ะ อ่ามีการแต่งตัวสวยงามสีสัน colorful อนุบาลสองทับสองครูรถและครูโบค่ะ อ๋อมีการประกวดร้องเพลงด้วยเหรอคะเนี่ย โอ้โห อนุบาลสองทับสามครูน็อตและครูเจนค่ะ โอ้โห ตังหูครูน็อตสวยมากๆเลยค่ะไปอนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ ครูตุ๊กและครูจอยค่ะ โอ้โห สีสัน colorful จังเลยค่ะ ต่อไปอนุบาลสามทับสองครูฝนและครูมิมค่ะ โอ้โห มีการประกวดร้องเพลงด้วย ใส่วิกผมสวยงามค่ะ ต่อไปอนุบาลสามทับสามครูออนและครูกั้งค่ะ โอ้โห สีสัน colorful อลังการงานสร้างค่ะ ซื้อภาษาจีนนะคะ เราซื้อปลายฟ้าและเราซื้อสายชนค่ะ คนแรกนะคะครูพิมพ์นะคะ สอนคอมพิวเตอร์ค่ะ คนที่สองครูหน่อย ครูห้องพยาบาลค่ะ สวยงามค่ะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้รู้จักบุคลากรในโรงเรียนกงลี้จงซันของเราแล้วใช่ไหมคะ ในระดับอนุบาลนะคะ มีทั้งประธานโรงเรียน ผู้จัดการโรงเรียน แล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนอ่าแล้วก็มีคุณครูประจำชั้น คุณครูพี่เลี้ยง ครูพิเศษ เหล่าซือภาษาจีนนะคะ ก็มีทั้งหมดหลายคนเลย เด็กๆจำได้หรือเปล่าว่ามีใครบ้างนะคะ ส่วนคำถามวันนี้นะคะ ที่ครูแต๊กจะถามเด็กๆก็คือ ข้อที่หนึ่งครูแต๊กจะถามเด็กๆว่า คุณครูที่สอนในระดับอนุบาลหนึ่งมีใครบ้างอ่าเด็กๆลองตอบคุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่าเด็กๆจะตอบถูกหรือเปล่า ข้อที่สองประธานโรงเรียนกงลี้จงซันมีชื่อว่าอะไรนะคะ ส่วนข้อที่สามผู้รับใบอนุญาตหรือผู้จัดการโรงเรียนกงลี้จงซันมีชื่อว่าอะไรอ่าตอบคุณพ่อคุณแม่นะว่าว่าจะรู้จักหรือเปล่า ข้อที่สี่ผู้อำนวยการโรงเรียนกงลี้จงซันมีชื่อว่าอะไรอ่าข้อสุดท้ายนะคะ เหล่าซือที่สอนภาษาจีนของเด็กๆมีกี่คนอ่าในระดับอนุบาลเท่านั้นนะคะ ถ้าเด็กๆรู้คำตอบแล้ว ตอบคุณพ่อคุณแม่หรือเด็กๆจะอัดคลิปมาตอบครูแต๊กก็ได้ หรือจะคอมเมนต์ตอบคุณครูก็ได้นะคะอ่าอย่าลืมทบทวนด้วยฟังให้ดีๆ มีคำถามท้ายคลิป เดี๋ยวคนที่ตอบจะได้รางวัล อาจจะมีรางวัลจากครูแต๊กก็ได้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแล้วอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ากดติดตามให้ครูแต๊กด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูแต๊กก็ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ